เข้าสู่ session ที่เจ็ดละ นะฮะในทั้งหมดเก้า session นะ session ที่เจ็ดเหลือหนึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงประมาณสาม session นี่เหลือชั่วโมงสิบนาทีก็พอดีพอดี อาจจะเสร็จก่อนเวลาสักประมาณสิบนาที ไอ้เจ้า reflective coaching เนี่ยเป็นเรื่องของ กระบวนการทางจิตใจนะ ไม่ใช่กระบวนการทางหัวไม่ใช่กระบวนการทางมือแต่เป็นกระบวนการทาง heart ความจริงเรื่องนี้เนี่ยมันย้อนหลังไปสัก เท่าไหร่อ่ะแปดสิบเก้าสิบปีที่แล้วนะ ตอนที่จอห์นดิวอี้ยังมีชีวิตเนี่ย จอห์นดิวอี้เนี่ยตายไปปีห้าสอง ปีห้าสองก็ประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้ว เกือบเกือบเจ็ดสิบปีที่แล้ว จอห์นดิวอี้ปรมาจารย์ที่เรารู้จักเขาเนี่ย learning by doing เนี่ย ก็เป็นกลุ่มเรียนรู้จากประสบการณ์ จะบอกว่าเราไม่ได้เรียนจากประสบการณ์ we do not learn from experience we learn from reflecting คือสะท้อนคิด การสะท้อนคิด on experience ทีนี้เมื่อเราเอาจอห์นดิวอี้มานั่งพิจารณาให้ดีเนี่ยการสะท้อนคิดเนี่ย มันคือจุดสุดท้ายของการเรียนรู้ ในกระบวนการอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่เนี่ยมันสตาร์ทด้วยฉันทะคือชอบ สนใจชอบ จากนั้นเมื่อชอบสิ่งใดแล้วก็จะมีความเพียรและความตั้งใจ ในการทำ พอทำงานได้แล้วเนี่ยขั้นตอนการเรียนรู้ที่สำคัญ reflecting เนี่ยก็คือวิมังสาเพราะวิมังสาแปลว่าคิดใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผล ทบทวนใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผลโดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ งานนั้นมันประสบผลดีที่สุด คือเจ้าตัวฉันทะเนี่ย คำอธิบายก็คือความอยาก แต่ว่าอยากสร้างไม่ใช่อยากเสพนะ อยากเสพนี่คือตัณหา ตัณหาอยากเสพ พอได้เสพแล้วตัณหามันหายไปเลยมันหายอยากแต่มันจะอยากใหญ่ขึ้นนะ เหมือนคนติดยา ตัณหาเนี่ยพอได้เสพแล้วจะเสพมันต้องการ ยามากขึ้น แต่ฉันทะนี่อยากสร้างไม่ใช่อยากเสพ ผมได้พูดถึง อะไรนะ การที่รู้เหตุรู้ผลแล้ว เปลี่ยนจากผู้ผู้เสพส่วนผลมาเป็นผู้สร้างส่วนเหตุผมได้พูดไว้แล้วนะ นั่นฉันทะผมถึงบอกว่าไอ้เจ้าตัว A เนี่ยมันประกอบด้วยคุณธรรม เพื่อไปกำกับการใช้ความรู้จำรูปไอ้ซุปเปอร์แมนได้ใช่ไหม กับฉันทะตอนนี้ฉันทะกำลังอธิบายฉันทะแล้ว ตัวฉันทะเนี่ยมันเป็นผู้อยากสร้าง แล้วอยากสร้างให้มันดี ให้มันสำเร็จไม่สำเร็จไม่หายอยากมันก็เพียรอยู่นั่นแหละเพื่อทำให้ดีที่สุด กระบวนการ พี ดี ซี เอ เนี่ยก็คือกระบวนการที่วิมังสามันไป คิดใคร่ครวญทบทวนเพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้น กระบวนการนี้มันสตาร์ทมาจากฉันทะเหมือนกันเพราะว่าฉันทะอยากทำให้ดีขึ้นพอทำเสร็จด้วยความเพียรและตั้งใจแล้วเนี่ยมันพยายามจะหาจุดบกพร่อง เพื่อจะทำให้ดีขึ้นกระบวนการที่ หาจุดบกพร่องคือคิดใคร่ครวญทบทวนด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยคือกระบวนการวิมังสา ดังนั้นที่จอห์นดิวอี้พูดว่าเราเรียนจากการสะท้อนคิดในสิ่งที่เราประสบ ประสบมาเนี่ยมันคือวิมังสา การการเรียนของเด็ก ในการทำโครงงาน หนึ่งครูต้องฉันทะ ต้องให้เด็กมีฉันทะนะ เด็กอนุบาลที่ไปทำเรื่องพีทาโกรัสไม่มีฉันทะหรอก มีความทุกข์ ไม่มีฉันทะ ต้องให้เป็น active learning ที่เป็นโจทย์ของเด็กเดี๋ยวผมจะพูดถึงประเด็นนี้ ไม่ใช่โจทย์ของครู พีทาโกรัสน่ะโจทย์ของครู หาทางให้เด็กมีฉันทะในการทำ เสร็จแล้วให้เขาเรียนไปถึงตัววิมังสาให้ได้ เพราะปัญญาจะมีคาถาสามข้อสามคือสอนสะท้อนคิดคือเรียนเขียนคือคิด สามคือสอนคือหน้าที่ของครูสอนคิดได้คือเรียนคือเด็ก เขียนคือคิด นะเราก็ใช้คำว่าสะท้อนคิด reflection สะท้อนคิดคือเรียน นี่ไอกระบวนการจัดการความ อันนี้เป็นหน้าที่ครู กับหน้าที่เด็กครูทำหน้าที่หัวท้าย ซึ่งยากมากเลยนะ การที่ครูทำให้เด็กมีฉันทะในการทำงานเนี่ยยากมาก เพราะเด็กมีมโนคติเกี่ยวกับ โครงงานที่ไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นมาหลายทศวรรษแล้วล่ะนะ และการทำหน้าที่วิมังสาของครูนี่สำคัญมากเลย ครูต้องเก่งทางด้านโค้ชเนี่ยวิมังสานี่คือโค้ช ตัวอย่างของเด็กจีนเด็กไอ้ไอ้ฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวเราเห็นตัวอย่างการโค้ชเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึง reflective coaching เวลาเรามีประสบการณ์ใหม่อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะเอา กระบวนทัศน์หรือพาราไดม์เดิมของเรา เข้ามาเราจะ เราจะมีความรู้สึกเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มีความรู้สึก เกิดความรู้สึกว่ามันชอบไม่ชอบโกรธโมโห ชอบก็เอาเก็บไว้ไม่ชอบก็ผลักออกทำนองนี้ นะฮะเสร็จแล้ว พอเด็กมีความรู้สึก นะอย่าลืมนะไอ้นักโทษกับผู้คุมเมื่อกี้ก็มีความรู้สึกนะ ไอ้เจ้าเด็กจีนที่จะซื้อ iPhone นี่ก็มีความรู้สึกนะ รู้สึกจากไหนรู้สึกจากประสบการณ์ ไอ้นักโทษเนี่ยมีความรู้สึกจากประสบการณ์ถูกกดขี่ข่มเหงใหญ่ผู้คุมไอ้ผู้คุมมีประสบการณ์จากการใช้อำนาจมันก็มีรู้สึกเหิมลำพอง เด็กจีนก็มีความรู้สึก มันถึงร้องไห้ออกมาไง เพราะมีความรู้สึกเนี่ยหน้าที่ของครูนี่คือการโค้ช โค้ชให้เกิดการคิดใคร่ครวญขึ้น อ่าเกิดวิมังสาคิดใคร่ครวญที่เกิดวิมังสา แล้วเกิดการเรียนรู้ไปสู่การเปลี่ยนแปลง เป็นการ transformation เปลี่ยนพาราไดม์และหน้าที่ของครูคือทำวิมังสา สำคัญมากเลยให้เด็กเกิดกระบวนการคิดใคร่ครวญ ไอ้เจ้าพวกนี้เราเรียกเป็นกระบวนการ See Feel Change See นี่ไม่ใช่แค่ตานะ See นี่คือได้ได้รับรู้อะคือรู้รู้สึก เปลี่ยนแปลงรู้รู้สึกเปลี่ยนแปลง รู้กับรู้สึกเนี่ย เป็น ทุกคนมีรู้กับรู้สึกมี แต่การศึกษาที่ไปสู่การเปลี่ยน attitude เนี่ยคือไปสู่การเปลี่ยนแปลง นี่คือ ซี บี อี ในซีของ attitude และเป็นหน้าที่ของครู ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ ในการสร้างประสบการณ์ใหม่และโค้ชจากความรู้สึก นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราต้องทำโจทย์ ที่เด็กมีประสบการณ์ใหม่และมีความรู้สึก นั่นก็แปลว่าไม่ใช่โจทย์ในห้องแลบ ใช่ไหม ไม่ใช่โจทย์ในห้องแลบโจทย์ในห้องแลบไม่มีความรู้สึกเป็นสิ่งไม่มีชีวิต มีแต่สารเคมี มีแต่เทอร์โมมิเตอร์ มีแต่เครื่องวัด พี เอช ไม่มีความรู้สึก นั่นโจทย์ที่เป็นโครงงาน อาร์ บี แอล ที่พ่อพันธุ์ปัญญาบอกให้ทำคือโจทย์ชุมชน โจทย์ชีวิตจริงชีวิตเด็ก แล้วเขาจะไปเจอกับสิ่งมีชีวิตอื่นแล้วเขาจะเกิดความรู้สึก จังหวะนั้นแหละที่ครูโค้ชความรู้สึกไปสู่การเปลี่ยนพาราไดม์ คือการเปลี่ยน transformation นะนี่หลักของมัน ทีนี้เรามาดูสิว่า ถ้าการศึกษาเนี่ย ครูต้องสร้างกระบวนการรู้รู้สึกเปลี่ยนแปลงโดยกระบวนการโค้ช ไอ้ที่เด็กสองกรณีนี้ที่มัน change ต่างกันเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำความเข้าใจมัน ถ้าเราใช้ See Feel Change ฝังไว้เป็น attitude เนี่ยไอ้เจ้ากรณีแรกนักโทษเนี่ยมัน transform จากสว่างสู่มืด นะจากสว่างสู่มืดเดิมมันเป็นเพื่อนกันแท้ๆเลย กลายเป็นว่าอีกซีกหนึ่งยอมลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพื่อเอาตัวรอดอีกซีกหนึ่งใช้อำนาจ นี่เรียกว่าสว่างสู่มืด ส่วนเด็กจีนเนี่ย transform จากมืดสู่สว่าง เดิมไม่ได้เรื่องเลยเอาแต่ใจตัวเอง นะใช้อำนาจความรักที่จะไปจัดการกับพ่อให้พ่อยอม สุดท้ายมานั่งร้องไห้กับพ่อ ว่าหนูจะเรียนอะไรรีบรีบเรียนให้จบแล้วต่อไปนี้พ่อไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้วนะ เนี่ย transform จาก จากมืดไปสู่สว่างมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดจาก reflection เชื่อไหมมันเกิดจาก reflection เพราะว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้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 นักโทษเนี่ย มันไม่ทำ reflection กับใครเลยมันไม่เชื่อมโยงกับใครเลยมาตัวเองเป็นตัวตั้ง มันยิ่งทำยิ่งมีอัตตายิ่งสนุก มีอัตตาตัวเอง เอาตัวเองเป็น center นะ ไอ้ไอ้ไอ้เคสข้างล่างเป็นเคสที่เพิ่มอัตตาตัวเอง ยิ่งมีอำนาจไม่ทำ reflection เป็นเส้นทางเพิ่มอัตตา นะ ส่วนไอ้ข้างบน เด็กจีน มันทำ reflection เชื่อมกับผู้อื่นเดี๋ยวมันจะชี้เห็นกระบวนการ reflection ที่มันเกิดขึ้นเชื่อมกับผู้อื่น เป็นการลดอัตรา นะเด็กมันลดอัตราลงนะเดิมอัตรามันสูงมากเลยมันเข้ามาหาพ่อมันโวยวายใส่พ่อใหญ่เลย ใช่ไหม แล้วตอนนี้มันลดอัตราลงหนู หนูผิดไปแล้ว หนูจะรีบเรียนแล้วพ่อไปทำงานหนักอีกแล้วหนูจะหาเลี้ยงพ่อเอง นะ เนี่ยคือการ transform แสดงว่ากระบวนการโค้ช ที่มันไม่มีการโค้ชอะไรเลยข้างล่างเนี่ยของเด็กเนี่ยมันไม่มีการเรียนรู้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมากเลย แต่ข้างบนเนี่ยมันมีบทบาทของโค้ชอยู่ คนที่โค้ชเดี๋ยวเราจะชี้ให้เห็น นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าถ้า ที แอล หรือ Transformative Learning เป็นกระบวนการทางอารมณ์ ไม่ต้องท่าเป็นเรื่องจริง นะฮะ มันเรียนผ่านประสบการณ์ให้มี อี แอล คือ Experiential Learning ประสบการณ์จริงในชีวิตแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารทางความคิดความเชื่อ สื่อสารทางความคิดความเชื่อนะ พูดคุยกันทางด้านความคิดความเชื่อ แล้วให้เกิดการตรวจสอบแนวคิด ความเชื่อเกิดความรู้สึกตัว เกิดรู้จักคุณค่า มันกระบวนการสื่อสารคือกระบวนการโคชชิ่ง ที่ทำให้เกิดการตรวจสอบแนวคิดการตรวจสอบความเชื่อตัวเองความรู้สึกและการให้คุณค่าใหม่ และนี่คือหน้าที่ของครู ในการสอนให้ได้ ตัว attitude นั้นการที่เด็กคนนี้ มาหาพ่อแล้วก็ลุกหนีพ่อแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วไม่ประโยชน์อะไรบนจะได้แต่เรื่องเดิมๆถูกไหมมากลายเป็นว่า หนูผิดไปแล้ว เดิมเนี่ยพ่อนั่นแหละผิด กลายเป็นว่าหนูผิดไปแล้ว มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นเพราะว่าเกิด critical self reflection ที่เชื่อมโยงออกนอกตัว นะเชื่อมโยงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะเชื่อมโยงเนี่ยมันเป็นยังไง นะฮะแต่ว่าในหลักการของมันอันนี้มาจากหนังสือของคุณหมอวิจารณ์ นะฮะเล่มนี้ไปหาซื้อไปดาวน์โหลดได้จาก มูลนิธิสยามกัมมาจล เอส ซี บี เอฟ Foundation ที่หลักการของมันเนี่ยหนึ่งเด็กจะต้องมีประสบการณ์ที่ถูกกระชากหรือถูกกระแทกทางจิตใจก่อน เพราะมันเป็นกระบวนการทางอารมณ์ความรู้สึกอันนี้เป็นกระบวนการออกแบบของครูนะ จากนั้นเนี่ย เด็กจะต้องเปิดกระบวนการที่เรียกว่าเป็น mindfulness awareness mindfulness คือมีสติ แล้วก็มี การคิดที่เรียกว่าเป็น อภิปัญญา metacognition นะ คือการตรวจสอบกระบวนการคิด ความเชื่อเดิมของตัวเอง จากจากจุดนี้ไปแล้วอาศัยสติเป็นตัวตั้งเนี่ย จากจุดนี้ไปแล้วเนี่ยเกิดกระบวนการ contemplation contemplation นี่คือคิดใคร่ครวญ นะ เสร็จแล้วครูเนี่ยใช้กระบวนการ โค้ชให้เด็กเกิดการ change เกิดโดยกระบวนการ dialogue dialogue นี่คือกระบวนการโค้ช แล้วเด็กก็จะเกิดการ relearn ตกผลึกใหม่ relearn เมื่อ relearn แล้วเขาก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าเราทำซ้ำๆเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงถาวรแบบชนิดที่ transform เหมือนผีเสื้อมันออกจากดักแด้ โดยสรุปแล้วกระบวนการที่ครูเดินห้าหกขั้นตอนเนี่ย เป็นกระบวนการสำคัญมากเลย ที่ครูต้องออกแบบกิจกรรมไปหลอมรวมอยู่กับโครงงาน ที่มีชีวิตไม่ใช่โครงงานในห้องแลบ ที่มีชีวิต เพื่อให้มันมีส่วนหนึ่งได้เกิดกระแทกทางจิตใจ แล้วครูโค้ชเข้าไป ให้เกิดการ transform นี่เรามาดูว่าเด็กจีนเนี่ยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมีการโค้ชยังไงบ้าง ผมขอ ตัดคลิป มาเป็นคำพูด นะ รู้ไหมอ่ะจังหวะเนี้ยจังหวะที่เริ่มมีการ dialogue นะ dialogue คือการโค้ชใช่ไหม เนี่ยเนี่ย dialogue เนี่ยคือโค้ช จังหวะนี้เป็นจังหวะที่มีการ dialogue หลังจากที่เด็กมีประสบการณ์กระแทกใจนะประสบการณ์กระแทกใจเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีการ dialogue นะ จังหวะเนี้ย ที่ไอ้เจ้าอะไรนะพิธีกรใช่ไหม ตั้งคำถามว่ารู้ไหมพ่อเธอทำงานที่นี่นี่จังหวะกระแทกใจเลยนะเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยพ่อฉันทำงานที่นี่เหรอ เราทำงานแบบนี้มาสามปีแล้ว หนูลองคิดดูเงินทุกแดงที่พ่อเขาหามามันยากลำบากขนาดไหนตอนหนูเปิดปากขอ ไอโฟน กับพ่อหนูได้คิดไหมว่ากว่าพ่อจะได้เงินมาต้องเอาหยาดเหงื่อเข้าแลกพ่อหนูยอมลำบากขนาดนี้ก็เพื่อหนูไง นี่ไงพ่อหนูก็อยู่ในไซต์งานนี้จังหวะที่นี่ไงพ่อหนูก็อยู่ในไซต์งานนี้ คือจังหวะที่เด็กเกิดในช่วงของการ mindfulness ให้เด็กคิด มีสติ นะแล้วก็มีสติปัจจุบันเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือพ่ออยู่ตรงนั้นเนี่ย นะก็เกิดการ ตระหนักรู้บางอย่างขึ้นมา ต่อไปบทสนทนามันก็คือ เด็ก นะหนูผิดไปแล้ววันหลังหนูจะกตัญญูจะตั้งใจเรียน วันหลังหนูหาเงินได้แล้วพ่อไม่ต้องมาทำงานแบบนี้อีกแล้วนะ จากนั้นก็เป็นฉากจบ ที่มานั่งคุยกันที่บ้าน ไหนลองบอกหน่อยครับว่ารู้สึกอย่างไรเด็กก็บอกว่ามาคิดคิดดูหนูก็ทำเกินไปจริงๆ โอเค กระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยมันก็คือกระบวนการกิจกรรมกระชากใจ นะแล้วก็ใช้คำพูดให้เกิด mindfulness ใช่ไหม อย่าลืมนะว่าหนึ่งกิจกรรมกระชากใจสอง mindfulness นะ แล้วก็ metacognition contemplation ถูกไหม dialogue จังหวะนี้มันเกิดพรวดเดียวเลย Metacognition Contemplation Dialogue เป็นกระแสต่อเนื่อง ให้ ผู้เรียนเนี่ยก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ ทบทวนการกระทำ ทบทวนอารมณ์ จนเข้าใจอะไรพฤติกรรมตนเอง แล้วก็เข้าใจผู้อื่นมันเกิดการเชื่อมไปยังพ่อ เกิดการเชื่อมไปยังพ่อมันก็เลยเกิดการใคร่ครวญ ขึ้นมา แล้วเด็กก็จะ relearn relearn ไปสู่ change เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยน paradigm ไปสู่ change ด้วยการบอกว่าหนูจะกตัญญูจะตั้งใจเรียนวันหลังหนูทำงานได้แล้วพ่อไม่ต้องมาลำบากทำงานแบบนี้อีกนะ ที่ผมถอดมาเห็นเนี่ยเพื่อจะให้คุณครู และผู้บริหารการศึกษาวันนี้มีสอนอด้วยใช่ไหมได้เข้าใจว่าการสอนให้เกิดสมรรถนะตัว A มันสามารถผนวกเข้ากับการทำงาน ตัวโครงงานได้ถ้าเราดีไซน์โครงงานให้ดี ซึ่งยากมากนะ ยากมากครูต้องเรียนรู้อีกเยอะมากเลย แล้วครูต้องมีทักษะในการโค้ช ในการตั้งคำถาม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงตัวเองกับผู้อื่น นะในขณะที่เกิดอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละ เชื่อมโยงกันไปซะ แล้วก็จะเกิดการ การ relearn เกิดการเปลี่ยนแปลงตนเอง ดังนั้นสรุปว่าถ้าเราเชื่อว่าการศึกษาต้องทำให้เกิดการ transform ตัวคนเนี่ยนะ แปลว่าครูต้องต้องเก่งมากเลยในการออกแบบประสบการณ์ กระชากใจกระแทกใจคือมองเห็นประเด็นที่กระแทกใจในการมาทำ reflective coaching รู้จังหวะในการทำ reflective coaching คือถ้าเด็กมีอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาแล้วเนี่ยปัญหาก็คือมันจะจมดิ่งในอารมณ์ มันจะจมดิ่ง แล้วมันก็จะ อะไรอ่ะ มันจะหงอยไป <laughs> มันจะเศร้าไปมันจะ มันจะ ปิดกั้นมันจะปิดกั้น นะ นั่นทักษะของครูเนี่ยแก้การจมดิ่งในอารมณ์ เข้าสู่การ relearn แล้วไปสู่ change สู่การเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับว่าการสอนโครงงาน ให้ได้สมรรถนะเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องท้าทายมากเลย เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเป็นเรื่องน่าสนุกมากเลยถ้าถ้าเราพัฒนาครูได้นะ